สวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับวันนี้ผมจะพามาดูรถรุ่นนี้นะฮะ CBR 1000 ตัวลาย Repsol นะครับค่อนข้างที่จะสวยงามโดดเด่นโดนใจนะครับมาพร้อมกับ ท่อที่ ฝนตกต้องกลัวนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับโอเคไปดูกันเลย รถรุ่นนี้เป็นรถที่วัยรุ่นหลายคนนะครับใฝ่ฝันมานานนะครับเป็นรถที่วัยรุ่นหลายคนอยากได้มากนะ ตัวนี้ครับ CBR 1000RR นะครับตัวนี้เป็นโฉม นกแก้วนะครับแต่ใส่ fairing นะฮะ ให้ดูนะครับโฉมนกแก้วนะครับ แต่ใส่ fairing หน้าเป็นโฉมกระต่ายนะเพื่อนๆคันนี้นะครับ มาดูกันนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นท่ออันเชิดและยาวของ รถคันนี้นะครับ เพื่อนๆว่าขี่ตากฝน <laughs> จะเป็นยังไงครับ ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของรถเขาเดิน slip-on หรือว่าตั้งทำท่อให้มันเชิดขนาดนี้นะฮะดูองศาของท่อนะเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะ เชิดแล้วก็ลอยขึ้นนะครับ รายละเอียดตัวรถนะครับมีอะไรบ้างนะฮะคันนี้ค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะครับเพื่อนๆมีอะไรบ้างไปดูกันนะครับ สิ่งแรกที่เห็นก็คือ นี่ครับเพื่อนๆปั๊มหน้านะครับ Brembo Italy นะครับเบอร์ 19 RCS นะครับ มาพร้อมกับคาลิปเปอร์ ข้างล่างนะครับเพื่อนๆ เป็นปั๊ม Brembo ข้างล่างนะครับ สวยงามลงตัวนะครับ แกน โช้คนะครับเป็นสีทองนะครับค่อนข้างจะสวยงามนะเพื่อนๆเห็นดู โช้คทอง งามสะใจนะครับ สังเกตนะข้อแตกต่างของโฉมกระต่ายกับโฉม นกแก้วนะครับมันก็จะมีชุดไฟหน้าที่เนี่ย fairing ข้างหน้านะเห็นเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่ามันจะหยักออกมาอย่างนี้นะครับ ส่วน ของนกแก้วมันจะเป็นกลมๆนะครับเป็นคล้ายๆกับ ดวงตาอีกแบบนึงอ่ะไม่เหมือนแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆฝั่งนี้ก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่า TWM หรือเปล่านะน่าจะเป็น PWM นะครับ ซึ่งเป็นมือคลัตช์นะครับที่ค่อนข้างจะนิ่มนะครับ มาดูกันนะฮะ ส่วนข้างหลังนะครับเพื่อนๆมาดูข้างหลังตัวนี้นะครับ นี่นะครับโช้คหลังเป็น Öhlins นะครับสามารถปรับได้กี่จุดนะไม่แน่ใจนะครับ ค่อนข้างที่จะปรับเซตได้นะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับ เห็นไหม ก็มาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่านะครับท่อชุดนี้นะฮะ สตาร์ทติดไหมไปดูกันนะครับ นี่นะดู เพื่อนดูนะ ถ้าเกิดฝนตกอะไม่รอดผมว่านะฮะ โอเคนะครับนี่เจ้าของรถได้กุญแจเสียบไปแล้วนะครับ ดูครับเสียบกุญแจเข้าไป เสียบอะไรวะ อ้าว เสียบยากนิดนึงนะ กดกุญแจมา แล้วก็เสียบเข้าไปปึ๊บ ปิดปึ๊บ ว้าวนี่นะครับเพื่อนมาดูกันนะครับว่าท่อทรงนี้ มันลั่นขนาดไหนนะครับ เหมือนกับรถแข่งเลยนะครับเราไปดูกันนะครับ เอานะ ออฟรันครับปึ๊บ โอ้นะครับเพื่อนๆ เสียงโคตรโหดนะครับแต่ตะกี้ผมไม่ได้เบิ้ลแบบตัดรอบตัดนะ ผมให้ดูว่าท่อตัวนี้มันลั่นขนาดไหนนะฮะ ลั่นระดับสนามแข่งนู่นแหละผมว่านะครับโอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับเฮ้ยอีกอย่างนะโช้ค น่าจะมีการเปลี่ยนแกนมาใหม่นะไม่แน่ใจครับโอเคสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ